สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Kitten Match กันนะครับ เป็นเกมจับคู่แมวเหมียวสุดแสนจะน่ารักกันนะครับอ่าเริ่มต้นมาก็มีเรื่องราวของเจ้าเหมียวนะครับผม เดินตากหิมะมาเจอบ้านหลังหนึ่งพยายามกระเสือกกระสนปีนบันไดขึ้นไปนะครับ เพื่อจะได้เข้าบ้านหลังนี้ให้ช่วยเหลือนะครับผมมีคนคนหนึ่งนั่งอ่านหนังสือ อ่าผิงเตาไฟอยู่นะครับ ได้ยินเสียงอะไรมากุกกักกุกกักหน้าประตูนะครับ ก็เลยลุกออกไป เปิดมาไม่เจอใครเลยครับ มองลงไปข้างล่าง อ้าวโห เห็นแมวเหมียวกำลังนอนตัวสั่นหนาวอยู่หน้าบ้านนะครับ โอ้โห ดูตาเขาสิ สุดแสนจะน่ารักเหลือเกิน ใครจะไปทนไหวล่ะครับ อย่างนี้ต้องรีบพาเข้าบ้านกันแล้วล่ะครับ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับ และแล้วก็ปิดประตูนะครับ โอ้โห นี่คือบ้าน นี่คือเบดรูมนะครับ ห้องนอนของโคซี่นะครับ เจ้าเหมียวมองเห็นแล้ว โอ้โห ขอบคุณมากเลยที่ช่วยฉันไว้นะ อ่า จากใจเลยนะมนุษย์ โอ้ ฉันอยากจะจดจำคุณไว้ อ่า คุณชื่ออะไรเหรอ ก็ตั้งชื่อไป ในนี้บอกว่าชื่อเทเลอร์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ว่าจะเป็นชื่อว่าอะไรนะครับ อ่า อย่างนี้ช่องนี้ชื่อว่า OverGame นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ โอเค OverGame เป็นชื่อที่สวยดีจริงๆเลย อ่า ฉันจะอยู่ อ่า ในหน้าหนาวหิมะเนี้ยนานจนกว่าที่ฉันจะรู้สึกว่า อ่า จะโอเคนะคะ อ่า นั่นแหละ ร่างกายดีฉันถึงจะไป อ่า อ่า ขอฮีตเตอร์หน่อย ขอฮีตเตอร์ให้แมวให้อบอุ่นหน่อยนะครับ โดยการเล่นจับคู่คริสตัลนะครับ อ่า ครับ อันนี้นะ เป็นการสอนก่อนนะครับ จับปลาลงมาสีแดงครับ สามชิ้นนะครับ อ่า เราก็จะได้ อ่า นี่คือภารกิจนะครับ ทำให้ครบ สิบสอง อันนะครับ ปลา สิบสอง ตัวนะครับ อ่า เราลองมาเล่นกันดูเลยนะครับ อ่า เริ่มต้นเลยปั๊บ นี่ครับ อีกสามตัว เหลือเก้าตัวนะครับ ปั๊บ อ่า ถ้าทำสีเขียวก็ไม่ได้นะครับ อ่า แต่จะมีคอมโบเมื่อหล่นลงมานะครับ ปั๊บ เนี่ยครับ โอเค เรียบร้อย ผ่านแล้วครับ level complete แมวเหมียวสุดน่ารักรอคุณอยู่นะครับ perfect เลย ได้เงินมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า เกมนี้ถ้าเราผูกกับ Facebook เราจะได้เงินมา หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า อ่า เจ้าเหมียวให้เหรียญเงินมากับเรานะครับ เพื่อมาตกแต่งห้องนะครับผม อ่า จิ้มตรงนี้นะครับ นี่ที่ปลั๊กไฟเพื่อตกแต่งนะครับ อ่า สร้างฮีตเตอร์นะครับ กดที่ฮีตเตอร์ แล้วก็สร้างฮีตเตอร์ลงมา ปุ๊บ โอเค ได้ฮีตเตอร์แล้วนะครับ โอ้โห ขอบคุณมาก OverGame คุณที่ช่วยฉันไว้นะ อ่า อย่างนี้ต่อครับ เนี่ย รู้สึกจะดีขึ้นมาหน่อยแล้ว ฉันชื่อคิตตี้นะ ฉันเป็นคิตตี้ของคุณนะ เป็นลูกแมวของคุณนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณไม่รังเกียจนะครับผม เราสามารถตั้งชื่อแมวเหมียวตัวนี้ได้นะครับ อ่า เป็นเพศอะไรนะครับ อ่า เป็นเพศหญิงชื่อว่าคิตตี้นะครับ โอเค โอเค เปลี่ยนชื่อเขาได้นะครับ อ่า กดที่ปุ่มสีเขียวนะครับ เพื่อไปเลเวลต่อไปครับ กด play เลย โอเคครับ เป้าหมายก็คือใบไม้สีเขียว สิบเก้า อัน แล้วก็คริสตัลสีน้ำเงินอีก สิบเก้า อันนะครับ อันนี้เรามาเล่นแบบต่อกัน สี่ อันนะครับ ดูนะครับ มันจะกลายเป็น combo ขึ้นมานะครับ เราลองลาก combo ไปดู โอ้โห ทำลายทั้งแถบด้วยสายฟ้าเลยนะครับ ลองดูอีกทีนึงนะครับ เป็น rocket นะครับ เขาเรียกว่า rocket ก็คือจรวด เราลองขยับดูนะครับ อ๋อ double tap ได้นะครับ double tap ก็จะระเบิดเองโดยไม่ต้องเลื่อนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ โอเค ลองเล่นกันดูนะครับ นี่ครับ จรวดมาแล้ว จรวดมาแล้ว นี่ เล่นกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่เราได้จรวดมาแล้วก็ ถ้าจรวดเจอจรวดเราจะเป็นยังไง ปั๊บ ปิ้ว โอ้โห ระเบิดสองทางเลยนะครับผม แล้วก็ได้จรวดมาอีกอันนึง นั่นแน่ โอ้โห สุดยอดครับ แล้วจากนี้ล่ะ โอ้โห เราได้ลูกบอลมานะครับ โอ้โห ยังไม่ทันใช้ลูกบอลเลยครับ level complete ซะก่อน จบเกมนะครับ ได้มากี่เหรียญ ห้าสิบสอง เหรียญนะครับ มา อ่า โบนัส โบนัส โบนัสอะไร กระโดดใหญ่เลยครับ กระโดดใหญ่เลยครับ โอ้โห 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 สุดยอด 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 โอ้โห เยี่ยมครับ ได้มา หกสิบเจ็ด เหรียญครับ perfect นะครับผม ไปกันต่อครับ อ่า รู้สึกว่าจะมีแมวเหมียวตัวอื่นด้วยนะครับ อ่า ลองกดที่ปุ่ม decorate อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า เราจะทำอะไรเตียงเอ่ย อ่า กดที่เตียงครับ ปุ๊บ อ่า ซ่อมเตียงเหรอ โอ้โห เราสามารถตกแต่งเตียงได้นะครับ เลือกเตียงที่เราต้องการได้เลยครับ เอ่อ ตกแต่งห้องนี้ให้มันสวยงามนะครับ เลือกตามแบบที่ใจชอบเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ โอ้โห ได้เตียงใหม่มาแล้วครับ โอ้โห นอนไปได้ยังไง ห้องสกปรกมากเลยนะครับผม คิตตี้ก็บอกว่าขอบคุณมากเลย OverGame ดีขึ้นมากเลย ดูดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ เหมียวกระโดดขึ้นไปบนเตียงซะแล้ว โอเค เรียบร้อย สบายไหมล่ะเจ้าเหมียว นะ ยังไงต่อครับ คิตตี้กระโดดขึ้นไปบนเตียงแล้วก็นอนหลับไปนะครับ อ่า ต่อครับ ไปที่เลเวลต่อไปนะครับ เหมียวบอกว่า คิตตี้บอกว่า โอ้ ห้องนี้ต้องการความสวยงามอย่างมากนะครับ ให้รีบเล่นนะครับ <laughs> ให้รีบเล่นแล้วก็มาทำงานซะ โอเค ไปครับ เลเวลสามนะครับ เป้าหมายก็คือกระดิ่งสีเหลือง ยี่สิบเอ็ด ลูก แล้วก็ใบไม้อีก ยี่สิบเอ็ด ใบนะครับ อ่า คราวนี้เป็นการเชื่อมต่อกัน ห้า อันนะครับ ก็จะกลายเป็นระเบิดแมวเหมียวครับ ในการระเบิดแมวกด double tap เข้าไปที่ระเบิดครับ ก็จะระเบิดรอบๆเลยนะครับ สุดยอด โอ้โห ถ้า match ห้าชิ้นขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ระเบิดแมวเหมียว ลองเลื่อนไปดูครับ ระเบิดรอบๆไปเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อ่า เราลองมาเล่นกันดูนะครับผม ปั๊บ มาได้แล้วระเบิด ระเบิดไปเลย สุดยอดครับผม อ่า มีอีกไหมระเบิด อ่า มาไหมระเบิด มีอีกไหม อ่า ไม่มีครับ ได้จรวดมาแทน จรวดไปแล้วลงมา ปุ๊บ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  ได้ไหมครับ ห้าอัน อ่า ผ่านสักก่อนครับ ไม่ทันได้นะครับผม level complete ซะแล้ว โอ้โห เจ้าเหมียวกระโดดเด้งดีใจ สบายใจเฉิบเลยนะครับ ให้โบนัสเรานะครับ จรวดมาเต็มที่เลยครับ ระเบิด ตุ้ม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  โอ้โห สุดยอดนะครับผม สามารถโหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่า เกมนี้ชื่อว่า Kitten Match นะครับผม อ่า เรากดที่ไม้กวาดนะครับ เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย ปึ๊บ ซื้อของมาใส่ ปั๊บ โอ้โห อ๋อ ไม่ได้ซื้อของมาใส่ครับ ทำความสะอาดบ้านนั่นเอง เก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไปที่เลเวลสี่กันต่อนะครับ คราวนี้ต้องเก็บใบไม้ให้ได้ ยี่สิบสี่ ใบนะครับ อ่า ลองดูครับว่าถ้าเชื่อมต่อกันสี่อันแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมครับ อ่า เราจะได้จรวดมาอีกอันนึงครับ เราลองจิ้มที่จรวดครับ อ่า จรวด อ่า ก็จะถูกทำลายเป็นหนึ่งอันนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ อ่า ถ้าจรวดจิ้มอันไหนก็จะไปทำลายอีกอันนึงนะครับผม double tap ก็ได้นะครับ ปั๊บ โอเค มันจะจิ้มวิ่งไปเองนะครับ แบบสุ่มนะครับผม อ่า เราลองมาเล่นดูกัน ปั๊บ แบบห้านะครับ อ่า โอเค เป็นยังไง โอ้โห อันนี้ทำลายทั้งฉากที่มีสีที่เราเลื่อนไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ level complete แป๊บเดียวเองนะครับผม สุดยอดไหมล่ะ โอ้โห แม่เหมียวกระโดดเด้งดีใจใหญ่เลยนะครับ ให้จรวดลงมาเต็มเลยนะครับ rocket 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 โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห เหรียญพุ่งขึ้นไป เจ็ดสิบสี่ เหรียญเลยนะครับ อ่า perfect อ่า ตอนนี้มีเงินอยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญแล้วนะครับ โอเค จิ้มที่ตกแต่งกันอยู่นะครับ ปั๊บ อ่า ตก จะเปลี่ยนพื้นกันดูนะครับ เราจะมาตกแต่งพื้นกันดูนะครับ อ่า จะเป็นแบบไหน ปั๊บ นี่แบบนี้หรือแบบแบบไหนแบบสวยกว่ากันนะครับ ก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับผม อ่า เลือกแบบนี้ละกันนะครับ อ่า ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม อ่า เอ้า อ่า ดีขึ้นแล้วนะครับ คิตตี้ได้ดีขึ้นแล้วนะครับผม อ่า โอ้ คิตตี้ไอขึ้นมาแล้ว โอ้โห ทำได้ดีมาก อ่า แต่ยังไออยู่นะ แมวเหมียวเนี่ยไอเหลือเกิน เริ่มไอแล้วแล้ว น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ต้องหาซื้ออะไรสักอย่างแล้ว ไป อันที่ห้าต่อนะครับ อ่า ภารกิจคราวนี้ต้องทำให้ได้ปลา ยี่สิบสี่ ตัวแล้วก็กระดิ่งอีก ยี่สิบสี่ อันนะครับ เราสามารถ ในเกมแต่ละเกมจะมีจำกัดจำนวนการเคลื่อนย้ายนะครับ เราสามารถเล่นได้ ยี่สิบเจ็ด ครั้งต่อหนึ่งเกมนะครับ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆในแต่ละเลเวลนะครับ หรือลดลงนะครับผม เราลองมาดูกัน ไป คราวนี้เราจะเชื่อมต่อ ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับ จะเป็นรูป ลูกบอลสีรุ้งนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปที่สีเหลือง สีเหลืองทั้งจอก็จะถูกทำลายไปนะครับ โอ้โห สุดยอด อ่า ทีนี้เรามาเล่นกันต่อนะครับ ต้องทำลายปลาให้ครบ สิบเก้า ตัวนะครับผม อ่า ปลามาเลย อ่า ปุ๊บ จรวดไป โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด อื้อหือ เรียบร้อย เรียบร้อย เสร็จไหม ไม่เสร็จนะครับ อ่า ก็ต้องทำภารกิจต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค เลื่อนลงมา ปั๊บ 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 ไปจรวด โอเค เรียบร้อยแล้วครับ จบเกม level complete เจ้าเหมียวให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ กระโดดเด้งที่แทมโบลีนใหญ่เลย เราสามารถกด tab เพื่อ skip ได้นะครับ skip ข้ามไปเลย ถ้าไม่อยากดูแอนิเมชันต่างๆนะครับผม ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่า จิ้มที่เครื่องหมายตกใจครับ เราหาเครื่องมือมาช่วยให้เจ้าเหมียวไม่ไอดีกว่านะครับ อ่า มา ปุ๊บ เฮ้ย มีแมวอีกตัวโผล่มาแล้ว เอ้ย มาจากไหนกันนะ ชื่อแลนซ์นะครับผม โอ้โห ถามว่าคุณคือใคร โอ้ เอล OverGame นี่เอง ฉันคือคิตตี้นะ คุณมาใหม่ที่นี่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ OverGame คุณคือ OverGame เหรอ คนเจ้าของคนใหม่นะเหรอ โอ้โห แมวเหมียวเดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้วตัวสีน้ำตาลเดินเข้ามาแล้ว ทำไงทำไงต่อ ปุ๊บโอเค เมียวโอเคคุณ ช่วย แมวตัวนี้ไว้เหรอคุณเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอโอ้ ไอแมวเหมียวตัวนี้คิตตี้ก็ไอใหญ่เลยครับถูกต้องแล้ว OverGame เป็นคนที่ดีมากเลย อ่า ฉันจะอยู่และช่วยรักษาคุณเอง คิดยังไงกับ แมวทั้งหมดล่ะโอ้ยาเหรอไม่ไม่อาหารดีกว่า โอ้โหก็เขาคุยกันยาวเลยนะครับอ่ะ ไปครับจะทำยังไงดีซื้อตู้หรืออะไรก็ตาม อ่า กดเลย อุ๊ยได้ของขวัญนะครับของขวัญมาจากไหนเอ่ยโอ้ได้แมวเหมียวมาครับชื่อแลนซ์นะครับผม อ่า อ๋อตั้งชื่อไม่ได้นะครับตั้งชื่อแมวไม่ได้มันเป็น อ่าเขาตั้งมาให้แล้วนะครับอ่าไหนซื้อดิ ซื้ออะไรเอ่ย ปุ๊บอ่าไป ยังซื้อไม่ได้นะครับถ้าไม่ผ่านเลเวลนี้นะครับผมต้องมีเหรียญก่อนนะครับอ่า เขาให้จับคู่ใบไม้นะครับ โอเค จับคู่ใบไม้แล้วก็จะเห็น อาหารแมวนะครับปุ๊บโอเคไป ปุ๊บโอ้ ปั๊บอ่านี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ปุ๊บปุ๊บโอ้นะเปิดออกมายัง เปิดออกมาแล้วปุ๊บ เปิดออกมายัง เปิดออกมายัง ปั๊บเอ้ยจะเห็นแล้วจะเห็นแล้ว ใกล้เห็นแล้วใกล้เห็นแล้ว ปุ๊บปุ๊บ นี่นี่นี่เปิดให้ ปั๊บเห็นไหม เอ้ยอีกนิดนึง ระเบิดเลยโอ้โหสุดยอดเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับครับเดี๋ยวนี้กันปั๊บเห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นแล้วครับสุดยอด level complete นะครับด้านซ้ายก็มีแมวเหมียวชื่อว่าแลนซ์ กระโดดอยู่ข้างซ้ายนะครับ กด Tab ไปเพื่อข้ามไปนะครับได้มาเจ็ดสิบสี่เหรียญนะครับผมแมวเหมียวน่ารักมากมายรอคุณอยู่นะครับ ไปหาโหลดกันได้นะครับที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับผมอ่าเราก็สร้างตู้เลยนะครับเอาตู้แบบไหนดีโอ้โห ตู้โชว์นะครับ อ่าเอาตามใจชอบนะครับว่าจะเอาแบบไหนแบบนี้ดีกว่าโอเค สวยงามอ่า โอเค มายังไงต่อ ปุ๊บปุ๊บโอ้ได้อาหารมากินนะครับได้กินอาหารแล้ว อือ อ่ะ ขอบคุณมากเลย OverGame ขอบคุณแลนซ์ด้วย ฉันรู้สึก ได้กินอะไรบางอย่างอ่าได้กินอาหารกระป๋องเลย อ่ามันดีที่สุดสำหรับแมวเหมียวแล้ว อ่า โอ้แลนซ์ ฉันไม่ได้รู้สึกดีเลยนะฉันเป็นไข้เนี่ยโอ้ต้องการรักษานะครับโอ้แมวเหมียวตัวนี้เป็นไข้นะครับทำยังไงดี โอ้โหต้อง ต้องมีที่นั่งซะแล้ว โอ้โห ต้องได้ เหรียญมาก่อนนะครับ ถึงจะสร้างได้นะครับผม อ่า อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ เริ่มเลยครับ ป๊าบ นี่ไง โอ้โห สุดยอด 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 ป๊าบ โอ้โห เริ่มเกมมาก็ได้ ลูกบอลสีรุ้งเลยนะครับผม ระเบิดเลย ตุ้ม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  สุดยอด สุดยอด อือหือ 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 ได้ไหม มีกระดิ่งด้วย อ่า เรียบร้อย ได้ไหม ได้ไหมตรงนี้ ปั๊บปั๊บ โอ้โห ได้ไหมตรงนี้ อืม เหลืออีกอัน อีกนิดเดียว สีเหลือง สุดยอดครับ อ่า เรียบร้อย หมดแล้วนะครับ อ่า โอเค level complete ไป ไปกันต่อนะครับ กดแท็บเพื่อข้ามนะครับผม ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญแล้วนะครับ เจ้าเหมียวน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายนะครับ อ่า กดเลย Cat Nest นะครับผม โอ้โห เลือกแบบไหนดี แบบน่ารักน่ารักสบายสบาย ดูแบบอันนี้น่าจะสบายกว่านะ แบบนิ่ม อ่า แบบนี้นะครับผม โอ้โห โอเค สวยงามนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ อ่า เกมนี้ก็ชื่อว่าเกม Kitten Match นะครับผม เราสามารถโหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ